สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการสร้างการเคลื่อนไหว หรือว่าการเคลื่อนย้ายรูปภาพ โดยการเคลื่อนย้ายรูปภาพจะทำได้ 2 วิธีก็คือ 1. การสร้าง widget label ขึ้นมา แล้วเราเอารูปภาพนั้นใส่ไปใน label แล้วเราก็เคลื่อนย้ายตัว label อย่างที่ 2 ก็คือการสร้าง canvas ขึ้นมา แล้วเราก็เอารูปภาพนั้นใส่เข้าไปใน canvas แล้วเราก็เคลื่อนย้าย canvas วิธีแรกนะครับก็คือการสร้าง label เราจะมาทำการสร้าง label นะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า library tkinter นะครับ import แล้วก็สร้าง window ขึ้นมา ถัดมาเราจะกำหนดขนาดตัว window โดยใช้ window.geometry ตัวนี้ก็เราสามารถกำหนดโดยกำหนดให้มันมีขนาด 500 คูณ 500 จากนั้นเราก็กำหนดตัวแปรชื่อว่า myImage เพื่อนำเข้ารูปภาพ เราก็ใช้ photo image ตัวนี้ภายในวงเล็บไฟล์เท่ากับ จากนั้นเราก็ใส่ double quote ครับ แล้วก็นำเข้าชื่อไฟล์รูปภาพของเรา อันนี้ก็คือเป็นรูปนี้นะครับที่ผมจะใส่ ถัดมาเราก็สร้างตัว label ขึ้นมา label เท่ากับ label ภายในวงเล็บ window comma แล้วก็ใส่ image ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็จะเป็นชื่อตัวแปรว่า my image จากนั้นเราก็กำหนดจุดเริ่มแรกให้มันครับ ก็จะเป็น label.play ตัวนี้ผมก็กำหนดพิกัดให้มันเป็น x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 ลำดับถัดมาเราจะทำการ bind เจ้าตัวปุ่มกดแล้วก็ฟังก์ชันให้มันเคลื่อนไหวนะครับ โดยก็จะใช้ option window.bind ภายในวงเล็บนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว w ตัว w นี้นะครับ ให้มันใช้ option ชื่อว่า move up ก็คือเคลื่อนขึ้นด้านบนครับ แล้วเราก็มาทำการสร้างตัวฟังก์ชันด้านบนนี้ก็เป็น def แล้วก็เอาฟังก์ชันชื่อว่า move up เนี่ยมาใส่วงเล็บเปิดปิดตามด้วย event จากนั้นเราก็จะกำหนดตัว label เป็น label.place ภายในวงเล็บ x นะครับ เท่ากับ label dot w info underscore x วงเล็บแบบนี้ ตัว label dot place ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่จุดท้ายสุดที่ label มัน move ไป เราทำ x เท่ากับ label dot w info ปุ๊บ เราก็ใส่พิกัด y ลงไปด้วย ก็จะได้เป็น y เท่ากับ label dot w info underscore y วงเล็บเปิดปิด ตัวนี้นะครับเราจะใส่-1ไปเพื่อให้มัน move ขึ้นด้านบน เมื่อเรา compile ปุ๊บ เจ้าตัวเห็ดตัวนี้เมื่อเรากด W นะครับ มันก็จะ move ขึ้นด้านบนทีละ1ทีละ1แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ 10 เราใส่ 10 ปุ๊บ เจ้าตัวเห็ดตัวนี้มันก็จะขึ้นไปนะครับ ถัดมาก็จะให้กำหนดตัวแปร s เป็นการ move down ผมก็จะกำหนด s เป็นฟังก์ชัน move down ก็กำหนดตัวแปร a เป็น move left แล้วก็กำหนดตัวแปร d เป็น move right ทีนี้เราก็จะมาสร้างตัวฟังก์ชันกันครับในแต่ละ move อันนี้ก็เป็น move down move left แล้วก็ move right เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงฟังก์ชันตัวนี้ เป็น move down นะครับ move left แล้วก็ move right จากนั้นนะครับในส่วนของ move down ตรงนี้ จาก-10เราก็จะให้มันเป็นบวก10ในส่วนของ move left ตัว x ตัวนี้เราก็จะให้มันติด-10แล้วก็ move right ก็จะให้มันบวก10บวก10ตัวนี้นะครับ ตัว move down ก็บวก10แบบนี้เข้าไป run ฟังก์ชันดู เกิดว่าสมมติเรากดตัว S มันก็จะลงนะครับ กดตัว D มันก็จะเลื่อนขวา กดตัว A ก็เลื่อนซ้าย กด W ก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ลูกศรบังคับครับ ลูกศรบังคับปุ่มลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเราก็สามารถทำได้โดยการ Copy แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนตัว key ตัวนี้ ให้เป็น up down left right แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ลูกศรปุ่มตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือแบบที่ 1 คือเราสร้างตัว widget label ขึ้นมา ตัวที่ 2 ที่เราจะสร้าง canvas ขึ้นมา เราก็กำหนดครับเป็นตัวแปร canvas แล้วก็ ค่าเท่ากับ canvas ตัว C ตัวใหญ่ภายในวงเล็บ window แล้วเราก็จะมากำหนดขนาดให้มันนะครับคอมมาแล้วก็ width ขนาดเท่ากับ 500 แล้วก็ height ความสูง 500 แล้วก็แพ็คให้มันนะครับ canvas pack ถัดมาเราจะนำเข้ารูปภาพโดยกำหนดตัวแปรครับ photo image เท่ากับ photo image นะครับ แล้วก็นำเข้ารูปภาพไฟล์เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยชื่อรูปภาพนั้น ทีนี้เราจะมากำหนดตัวแปรนะครับ ตัวนี้ก็คือเอาไปใช้ที่อยู่บน Canvas นั่นเองนะครับกำหนดตัวแปรชื่อว่า my image มีค่าเท่ากับ canvas นะครับ dot create canvas dot create image ตัวนี้นะครับก็คือการสร้างรูปภาพขึ้นมาบน canvas นั่นเอง จากนั้นภายในวงเล็บเราก็จะกำหนดพิกัดที่จะให้มันอยู่นะครับ ผมก็จะกำหนดพิกัดเริ่มต้นที่ x 0 y 0 จากนั้นนะครับเราก็นำเข้า image ก็จะเป็น image เท่ากับ photo image ครับก็คือตัวแปรที่เราเอามาใช้ compile ดูปุ๊บนะครับ มันรูปภาพเนี่ยมันจะไปซ่อนอยู่ด้านบน ทีนี้เราจะทำให้มันเลื่อนลงมานะครับที่มุม ทีนี้เราจะทำให้มันเลื่อนลงมานะครับ ให้เสมอกันกับมุม โดยเราจะใช้ตัว anchor ตัวนี้เท่ากับ NW คือ north west ก็คือทางมุมเนี่ยทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพอยู่บน Canvas เรียบร้อยแล้ว ถัดมา เราก็จะมาสร้างตัว by นะครับ ถัดมาเราก็จะมาสร้างตัว by นะครับ โดยจะใช้ window by ภายในวงเล็บ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว W ก็คือตัว key comma ตัวนี้ก็จะเป็น move up move up แล้วเราก็จะสร้างอีก 4 อันก็คือ move down move left move right โดย move down ก็จะเป็นตัว S move left ก็จะเป็นตัว A move right ก็จะเป็นตัว D ตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น move down left right โอเค ทีนี้ก็ด้านบนก็มาสร้างฟังก์ชันกันนะครับ โดยฟังก์ชันแรกก็จะเป็น move down def move down ในวงเล็บ event ครับ ในส่วนของการกำหนดจุดที่มันเลื่อนไปนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ option canvas.move นะครับแล้วก็ภายในวงเล็บเนี่ยเราจะใช้ตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นก็คือ myImage จากนั้นนะครับคอมมาตามด้วยพิกัด โดยพิกัดแรกก็จะเป็น x 0แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนก็คือ y พิกัดลบ10นะครับ แบบนี้ ถัดมาเราก็จะสร้างฟังก์ชันถัดไปก็คือฟังก์ชัน move down move down ตัวนี้ก็จะเป็น y บวก10แล้วก็ move left move left ตัวนี้ก็จะเป็น x ลบ10ครับ x ลบ10 y 0ส่วน move right move right ตัวนี้ก็จะเป็น x บวก10โอเค ทีนี้ก็ compile ได้นะครับ แล้วเราก็มากดตัว S มันก็จะเลื่อนลงแบบนี้ กด D ก็ไปขวา กด A ก็ไปซ้าย กด W ขึ้น โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้างรูปภาพ การเคลื่อนรูปภาพใน 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือการสร้าง Label Widget Label แบบที่ 2 ก็จะเป็นการสร้าง Canvas แล้วก็ใส่รูปภาพเข้าไปแบบนี้เลย